สวัสดีเจ้า มาป๊ะกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ้า เรามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้กันก่อนนะเจ้า แต่ว่านี่ที่ภาคเหนือของเฮามีการรายงานฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางในหลายพื้นที่เจ้า ส่วนมากจะเป็นทางตอนบนของภาคเจ้า โดยมีการรายงานฝนสูงสุดของภาควัดได้ สามสิบสามจุดเจ็ด มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองจังหวัดเจียงไฮ้เจ้า สำหรับอุณหภูมิสูงสุดของภาคตะวันนี้ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสเจ้า โดยรายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาควัดได้ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส ที่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยเจ้า อุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบเจ้านี้ที่ภาคเหนือตอนบนวัดได้ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือตอนล่างวัดได้ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสเจ้า โดยอุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบเจ้านี้วัดได้ ยี่สิบสองจุดศูนย์ องศาเซลเซียส ที่กลุ่มงานเกษตรเจียงไฮ้ อำเภอเมืองจังหวัดเจียงไฮ้เจ้า เรามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้เจ้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย อ่าวไทยมีกำลังอ่อน แต่ก็ยังคงยังให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะนี้เจ้า เรามาดูภาพถ่ายดาวเทียมช่วงเจ้านี้เจ้า จะหันว่าที่ภาคเหนือของเฮามีเมฆปกคลุมค่อนข้างมาก โดยเฉพาะทางตอนบนของภาคเจ้า เรามาดูคาดหมายลักษณะอากาศแห่งยี่สิบสี่ชั่วโมงตั้งหน้านะเจ้า ที่ภาคเหนือตอนบนมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากเป็นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจียงใหม่ เจียงไฮ้ พะเยา ลำปาง และน่านเจ้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า ส่วนภาคเหนือตอนล่าง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่เจ้า ส่วนมากเป็นบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า ในระยะนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนลง แต่ก็ยังคงย่าฮื้อภาคเหนือของเฮามีฝนตกได้ในระยะนี้นะเจ้า ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพกันไว้ตัวนะเจ้า หากมีข้อสงสัยอย่างเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเจ้า หรือสามารถติดตามข่าวสารได้ที่เว็บไซต์และ เฟซบุ๊ก ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะเจ้า สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน